จ้ามื้อนี้แม่สิมาเฮ็ดคลิปปิ้งไก่บ่มีแม่ไก่
จ้า
เฮียนเจ้าของจ้าไก่บ้านเนาะมีเนาะไก่เลี้ยงล่ะจ้า
ไก่อั่น ไก่ตลาดแต่ว่าเรามาเลี้ยงเอาไก่พันธุ์ไข่
แม่น แต่โตหน่อยจะถึงในไทยเบิ่งเนาะมีเนาะแต่มันใหญ่จ้าหมากัด
สองกิโล
หมาผู้ใดบ่มีแม่เป็นตาซังเถอะแม่สองกิโลติแม่
แม่น
นะอีแม่เพิ่นก็ตำ
แม่ได้สิเอียบ
สามเกลือว่ามีแม่ตำสามอย่างจ้าหอมแดงโอ้ยหอมแดงว่าซั่นกระเทียมโอ้ยรากผักชีขึ้นหน่อยแท้
แม่น มันมีต้นเดียวไหมลูกซื้อห้าบาท
โอ้
<laughs> มันปนกัน
มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็เป็นยังไงมีแม่เขาเอิ้น
พริกไทยลูก
พริกไทย
พริกไทยขาว
อืมก็หอมแท้วะพริกไทยขาวบ่มีแม่มาตำเอาเนาะเครื่องปรุงก็สิเป็นรสดีผงชูรสซอสฝาเขียวจ้าซอสหอยแล้วก็เป็นเกลือบ่มีเนาะส่ำนี้เนาะ
มันหอมล่ะลูกแม่น แม่นน้ำตาล
อุ้ยไก่เสียดายสองรสเนี่ยสั่งอะติแม่
แม่น
ลกคนล่างยังเรียบร้อยจ้ะนี่เครื่องในเครื่องหยังเอายังออกในแม่นี่
ไว้เอาขี้เอาไส้มันออก บ่เอาเลย
เห็นบ่รีดใส่เห็นบ่
แม่น บ่เอาเลย
อืม เอาคือบ่เอาเลยแนวหลามัก
<laughs>
<laughs> แนวหลามักได้ปิ้งใส่ไก่อืมแม่แบตแล้วมันเปิดแฟลชบ่ได้ว่ามันมีดแม่มันมืดแต่ว่ากะย้านมันอีแม่ไฟๆเต่าเฮาแบตในเบิดดูจะช่วงนี้มันเสื่อมไว้เนาะมีเนาะเพราะมันร้อนมีดชาร์จบ่ค่อยเข้า
เอียบเอียบหอมหอม มันยังบ่แจ้งเนาะ แม่น สิเอียบหมักไว้จ้า ถ้าปิ้งคาวบ่ายบ่ายอ่อนอ่อน บ่ายสาม สี่โมงแลงพู้นล่ะ
มักไว้ซื่อบ่มีแม่
แม่น
เที่ยงๆบ่ายๆกินเนาะ
แม่น
เนื้อปรุงมักไว้จ้ะมันเข้าเนื้อไก่
แม่นจั่งแซ่บ
พอแล้วมีแม่นะว่า
แม่มันทันละมุนอยู่ลูกเดี๋ยว
เอามุนเพิ่นบอกว่าเอาหยาบๆจ้าแล้วไปก็มาใส่ไก่เฮาเลยมักไว้เลยบ่มีแม่จั่งซี้เลยบ่
แม่น แม่น
อืมหัวไก่ก็บ่ทิ่ม
โอ๊ย บ่ถิ้มแหล้วแซ่บ
ไปสิทิ่มทิ่มใส่ไก่แล้วก็เงือดอยู่นั่นล่ะมัก
<laughs>
ต่อไปก็ใส่รสดีจ้าใส่ลงไปเลย
แค่อย่าง อย่างละนิดนิดหน่อยหน่อย
ต่อด้วยเกลือบ่มีแม่เกลือจักหน่อยเพราะมันนัวๆแหละมันเค็มๆแหละแม่เดี๋ยวความเค็มเค็มก็บ่เค็มจิหรี่ดอกเนาะ
แม่น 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 มันใส่หลายอย่างเดะนี่
ต่อไปก็ใส่ซอสฝาเขียวจ้านี่ใส่หลายโลดมีด
<laughs>
ปรุงน้ำให้มันเนื้อๆมันเข้าเนื้อ
น้ำเค็ม ตามด้วยนี่
ต่อด้วยซอสหอยจ้าใส่หลายแม่นี่มันสิเลี่ยๆโพดบุ้ยขนาดว่าจะใส่หลายโลลง
<laughs> จั่งแซ่บลูก
ยังแซ่บที่น้ำตาลใส่บ่แม่นี่
แม่น ใส่
โอ้พุ่นเด้
เพราะว่ามันเป็นไก่ตะ ไก่ตลาดเนาะ บ่แม่นไก่บ้านเราต้องใส่ตามเครื่อง
อืม ใส่ผงชูรสพอแล้วแม่พอแล้ว
โอ้ว่าแม่นน้ำตาลแม่ลืมคาว
นี่เอิ้นมันนอกพูดไก่ตลาดไก่พันธุ์ไข่
ไก่พันธุ์ไข่
ไก่ตลาดมันก็มีไก่ตลาดหลายผู้ใดไปขาย
จ้าต่อไปก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้าต่อไปก็คนๆๆให้มันเข้ากันเลยจ้าหมักไว้เลยเนาะมีเนาะ
แม่น
จักประมาณเฮาสิเฮ็ดกินเราเที่ยงเราบ่ายเนาะมีเนาะอันนี้ก็
แม่นจักสองสามชั่วโมงพู้นล่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาจ้าประมาณสองสามชั่วโมงเนาะมีเนาะหมักไว้เลยบัดทีนี้ต่อไปก็สิไปย่างเอ้ยเอาไว้ย่างเนาะมีเนาะเราก็ไปกินกันเลยจ้า
แม่น <laughs> จ้า เฮ็ดให้เบิ่ง
เรียบร้อยหมักไว้ซื่อๆหมักไว้โดนๆ
แม่สิคั้นจักคราว
ต่อไปนี่ก็เอาไก่มาปิ้งเลยจ้าบ่ได้ถ่ายตอนนี้แม่มาปิ้งตอนแรกเนาะมีดเนาะ
จ้า
แบตตรงนี้เบิดพอดีจ้าพอดีช่วงนี้แบตเสื่อมจังว่าล่ะมีด
เสียบกับว่าเขา <laughs> ตูดมันอยากพัง
จ้า ก็เลยเพิ่งชาร์จได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยมาถ่ายก่อนจ้าก็มันสิสุกกว่าสิได้กินเลยได้มีดมื้อกินกับตำบักหุ่งจ้าสิบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะมีด
แมน อืมมันเถอะเนาะไก่เลี้ยงก็ได้
อุ้ยนี่ล่ะมีดแม่เดี๋ยวจะแซ่บ
อืม แต่แซ่บเด้อจ้าหอมหอม
ย่างไก่ธรรมชาติจ้าบ่ได้ใส่สีบ่ได้ใส่หยังเนาะมีเนาะ
เนาะ
เป็นสีบ้านๆเฮาเลยนี่มีด
บะ แต่แซ่บอีหลีวะ
หอมอีหลีจ้าหอมเครื่องหมักแห้ง
<laughs>
จ้า ต่อไปก็ รอให้มันสุกเนาะมีเนาะในเบิ่งคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆว่าซั่นคร่าวๆจ้า
จ้า แม่ก็สิไปตำบักหุ่ง แล้วก็กินกันเลยเนาะจ้าเฮ็ดง่ายๆแม่นบ่บ่เห็นตอนตำ
ตำบักหุ่งเผ็ดเด้อมาเฮ็ดแม่ กินข้าวแลงจ้ามื้อนี้พุ่นน่ะ สีไก่งามงามบ่ได้ใส่สีผสมอาหารเนาะมาเฮ็ด
บ่บ่ได้ใส่เด้อจ้าสีธรรมชาติ
อืมมีตับมีไตแต่แต่มีเพิ่ใส่ทิมเฮ้ยน้องในมัก
แม่แม่ใส่ซีอิ๊วดำอยู่ดอกแม่ลืมใส่ตอนในคลิป
อืม ไม่ได้เพิ่มสีเนาะ
แม่นเพิ่มซีอิ๊วดำอยู่หน่อยนึง
พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บมันยำๆหยาบอยู่ ไก่สองโลไอ้มีดแม่
<coughs> ยังอีกอยู่เด้อจ้า
มันคือกัดได้ถือกันมองแท้วะ
แต่ว่าซุมยางมันสิเป็นขาเป็นกระดูกเป็นอันโค้งมันเป็นหัวมันแม่จ้าเป็นขามัน
อืม จ้าต่อไปก็จะไปกินกันเลยเนาะมีดเนาะทายทายคร่าวๆให้เบิ่งจ้าเอาไปเน้นตอนกินก็ได้เนาะมีดเนาะ
จ้า จ้า
จ้าไปกินกันเลย
จะได้กินโดน
แม่นจ้าเนี่ยทายเห็นตอนโดนๆตอนกิน ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาจากยิ้มกันจ้ามันเขาแรงจ้าเขาบาย
เขาห่อนๆเลย
บ่กินคำบันไดจ้าเพราะว่ายามันมืดโพดเลยฝ่าวเฮ็ดฝ่าวทายแล้วมีด
โซ่ดูลูกโซ่ไก่ดู โซ่ไก่เฮาดู โอ้ย
ทั้งตับทั้งไตจ้านี่กินใจไตก่อนเลย
เลี้ยงธรรมชาติเลย
ซอยเรียบร้อย
น้องฟางเอาให้ตอนนึงไปกินอยู่พูนจ้ะเพิ่นบือกเขากล่องมื้อนี้เพิ่นฮ้อง
อ ม อืม
เป็นหยังบุ เพิ่นนั่งกินอยู่ผู้เดียวอยู่โต๊ะพุ่น
ห่าว ห่าวมึง
อืมใส่หน่อย
เงินนี่สิตำบักหุ่งสันเมียว่าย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 ่าแม่ตำเอาว่าสันจ้า
<laughs>
ในบางนี้ขอให้เผ็ดด้วยกันนะมีน่ะเผ็ดสาใจปะ
ซื้อก็แซ่บอยู่ตอนบักหุ่งมันหน่อยแล้วหน่อย <laughs> หลายอย่าง
อืม อืม
มันตามหมอมันสิแซ่บ
ถูกใจเนื้อแห้งแม่สิ มันเผ็ดอย่างนี้มากินแบบเผ็ด นี่แม่ขึ้นมาผสมน้ำตาลจ้ะเลิศมาก
อันนี้แม่ไว้ใส่ดิ
แซ่บอยู่ อืม ครับ
กินได้ข้างเดียว
ไม่กินอะไรข้างเดียวกันจ้า ไว้เก่าแล้วมีเมีย ชื่อบาทได้ไหมยินน่ะเห็นมันถือดีจ้าเลยตามเมียเลย
เนาะ
เติมแถว ยิ้มกันสิน่ารักขึ้นน้อยๆจ้า อืมเข้ากันไม่ดีมี
แห้งบ่ได้คือเก่าแล้วเลย ตอนน้อยๆแล้วเว้ย แซ่บคือเก่า
มื้อนี้เราบ่ได้เกี่ยวบองโฆษณามีด
มันมีตำบักหุ่งไหม
ไม่เคยกินตำบักหุ่งจ้า ไว้กินตำบักหุ่งเนาะมีเนาะ
นะ
อืม คืออย่างไรแบบ
หึ
คือมะเขือเทศมัน
อืม
ตำบักหุ่ง
ก็หมูเน่า
อีมีดเบรกยืดเลยจ้ะเกี่ยวกันสิไปสร้างล่ะ มีครบมีครบบ่ซั่นนี่เนาะมีครบบ่ซั่นแม่สิตำมาซั่น อืม กินง่ายจ้ะ ยำง่ายเนาะแม่ไก่มันนุ่มดีว่ะเนื้อมันเนาะบ่ยาก
ตำทั้งเสียเงินจังนั้นทั้งตอนบักหุ่งได้หน่อย
อืม
มันหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวเด่นเครื่องเนาะแม่ยิด
อืม เป็นผักเป็นอันนั้นอันนี้เจ้าใส่เนาะเป็นมักหอย ว้าข้าวปุ้นลูก
อืม ได้แล้วแม่
ลูกเลย ลืมเขา อืม
ง่ายของได้แล้วแม่
อ๋อไม่เห็นลูก
อะ
โน่นนั่นแหละ ตรงพักเต็งบ่
แป๊บนึงเด้อจ้า เอาให้แม่เจอบ่สิบ่เห็น
โอ๊ยใหญ่แล้วจ้ะ
ลูกเพียงสองคนเลยบ่แม่ มาคนหนึ่งเรื่องนึงนั่งจ้า
มันขวมอยู่นี่แม่น้องเอ้ย
โอ้ยอยู่เลิก
อืม
กูนะ เนื้อไก่นุ่มๆจ้า เพิ่งมาคือแซ่บแซ่บมีมาเข้ากันดีดิ
แม่น
มักหลายชั่วโมงเนาะ
แม่นมันได้เข้าเนื้อ โอ้ยแม่อยากแหนกินดีๆ
แม่นี่แหละแม่มันทอนบ่
แหนบ่ได้ <laughs> แม่ยัน
ทอนบ่แม่โอ้ยเจ้าเจ้า
แม่ยันเงินเฮีย
เงินในแถวได้แบบ
อืม
อุ้ยนี่ ใส่น้ำ
เอาเงินสามร้อยเฮีย
ปลาร้า อ้าย ในสื่อมาใส่อยากกินแต่เว้นผมว่ากินแต่เว้นนะสั่นแม่มันต่ำคำเฮ็ดคำ อืม
กินกับปุ้นแล้วเขากินข้าวได้ป่ะนี่ กินแทนข้าวได้ป่ะที่นึง
อืม
เออว่าซั่น
น่าจะไก่สีกเลย บางนางเลยเลยมีแบบมักโชว์ อืม นุ่มกินง่ายแซ่บหวาน
แม่น เออตับไว้น้องฟัง
ไก่เรียกเอามาแซ่บเนาะมีเนาะ เนื้อมันดีว่ะ
ไก่ก็ไก่อัน ห้องเย็นอยู่ลุง
อืมเพราะว่าเมื่อกี้มันจัดตอนแรกเพราะว่าเลี้ยงมาเนี่ยเป็นไม่อยาก แต่ว่าแซ่บเด้อมีเนาะ
มันไม่ได้ป่วยเนาะจ้ามันตัวใหญ่หมากัดซื่อ รสชาติยังแซ่บอยู่
อืม มาเกินโพดอยูมีนแม่
<laughs>
เงี้ยว่าตัวสองตัวมามีนแม่
แม่น
ตอนนี้ยักตัวแล้วแม่พ่อสิบบ่
มันเป็นปลามันเนาะจ้ามันหกมันไหลมา อืม
อืม
มันเก็ดโตนี่ล่ะ
แล้วในเรื่องคำถามแต่ได้ยังไงแม่ ยำมันที่แม่ นะ ฉีกไก่แซ่บๆโชว์ได้จังเลย
โอ้ ฮ้อนข้างเนาะ
อืม อืม
อืม กินไตมัน
แม่
หืม
ที่ว่าถามแม่ควรว่ามียังแม่คือบอนปั่นเอาสันแม่พริกแม่พริกผง
อืม ต้องซื้อเครื่องปั่นอีกก็เบิดหลายนะจ้ะเด้อมันก็บ่ทันได้ขายดีปานใดจ้ะ
ก็เลยตำไปก่อนที่มันยังสีหอมที่มีเนาะ
<laughs> ก็พอเฮ็ดอยู่จ้า แม่น
เป็นเม็ดเป็นเม็ดงามผมเนาะมีน่าจะมุนๆจากเม็ดเฮา
แม่น โอ้ยเครื่องบดบักพริกอะมีอยู่จ้า
อืม เอาแม่ว่าเป็นหยัง
ว่าปลาแดก <laughs>
โอ้ เหงื่อสดเลยบ่แม่ยินหวาน ฮ้อนแห้งจ้ะนี่ยังฮ้อนอยู่ อืม จะตำหุ่งค่ะก็จังเลย รสชาตินี่คือแบบ สมอยากจ้ะ ว่ากินตำหุ่งสดน้ำแม่ภาษาใจจ้ะมันนี่ไปตำเส้นเยอะๆเลย
แม่น แซ่บอยู่หวานก็ได้ เนาะพอดี
อืม แซ่บอีหลี
แต่ว่าสิมันมีเส้นบักหุ่งหลายบ่ แซ่บคนละแบบ
ไอ้มันแซ่บกุ้งมันดึกกุ้งมาแม่กุ้งสดอีหลี
อันนี้แซ่บแม่นอันนี้แซ่บบ่ได้เสียเงินหลายพร้อม
เชื่อแต่ ข้ามประเทศจะเศร้าบาทบื้นตำมาอีกมันมีแบบหุ่งเงี้ยเท่าหลายเนาะ
แม่น
ปลูกใจอยู่หลังบ้าน เต็มต้นนึง กินแทบบ่ทันไม่แบบจังหวัดกี่จุกแล้วเนาะ แช่เย็นแซ่บแม่แม่มันสิแซ่บว่ะบอก อืม
อืม กินบ่ได้แล้วปวดฟัน
อืม
ใช่
ตำหุ่งแล้วไหมเนาะ
อืม
แซ่บจ้ะ โอ้
กินสิเฮาแซ่บ
พี่แข็งคือตาสวงแล้วจ้ะนี่
มาเด้อจ้า มาแห่น้ำกัน
อืม โอ้ย เออแม่กินเนี่ยลงมืออื่นนี่มาเศร้าวะ
ค่ะ
ไอ้ที่เหลือเพื่อมาตำตามไม่ได้จ้ะบอกฮุงอ่ะคือบ่ขาดแล้วมีน้ำแห้งสิเนาะ อืม โอ้ย นะคำไทย นี่ขอโทษตำบักหุ่งจ้ะ
อยากกินด้วยนะ
โอ้
คำสุดท้ายก่อน
อืม จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแล้วจ้าให้มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไปกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า
ทำให้แรงมั้ง
คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ก็จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าจะบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย